สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัฒน์จึงการกุลวันนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับต้องยอมรับว่าความเป็นเมืองในขณะนี้ได้พัฒนาแล้วก็กระจายไปในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไม่จำกัดอยู่เพียงแค่เมืองหลวงหรือว่าหัวเมืองสำคัญเท่านั้นสิ่งที่ตามมากับการพัฒนาของเมืองก็คือตึกรามบ้านช่องอาคารสูงต่างๆที่จะเกิดกันขึ้นตามมามากมายทำอย่างไรเรื่องของการบริหารจัดการการก่อสร้างอาคารเหล่านี้ที่จะควบคู่กันไปได้ระหว่างความเจริญเติบโตการพัฒนาการของเมืองกับการอยู่ร่วมกันได้กับสิ่งแวดล้อมและชุมชนต่างๆสำหรับอาคารเหล่านี้วันนี้เราจะพูดคุยกับทางท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับคุณมณฑลสุดประเสริฐอยู่ในรายการกับเราท่านอธิบดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องยอมรับครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านอธิบดีครับว่าตอนนี้เนี่ยตึกสูงต่างๆเกิดขึ้นมากทั่วประเทศแนวทางบริหารจัดการที่สอดรับกับความเป็นเมืองณวันนี้ของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างสำหรับในส่วนของทางกรมโยธาธิการและผังเมือง
ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงในส่วนของภารกิจของกรมนะฮะกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ย
ครับ
เราดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการก่อสร้าง นะฮะ4ฉบับนะฮะพรบควบคุมอาคารปี 2522 นะครับพรบขุดดินถมดินปี 2543 พรบวิศวกร 2542 และพรบสถาปนิก 2543 นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง4ฉบับเนี่ยกรมโยธาเป็นเจ้าภาพหลักคือ2ฉบับแรกคือพรบควบคุมอาคารกับพรบขุดดินถมดินส่วนพรบวิศวกรกับสถาปนิกเนี่ยเรามีสภาวิศวกรสภาสถาปนิกดูแลอยู่นะครับ ในส่วนของพรบควบคุมอาคารเราก็ดูในเรื่องของการออกกฎหมายกฎระเบียบนะฮะ กฎกระทรวงข้อบังคับนะครับคู่มือสำหรับการดูแลในเรื่องของ
ครับ
วิธีการออกแบบและก็รวมถึงความปลอดภัยของอาคารครับ
ครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าหลายครั้ง มีเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นตามหน้าข่าวไปว่ามีบางอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเกิดพังลงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนหรือว่าความเสียหายในแง่ชีวิตทรัพย์สินในส่วนนี้ทางกรมเองมีมาตรการป้องกันหรือว่าบทลงโทษอย่างไรสำหรับเรื่องของการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้
ครับ เรียนว่าองค์ประกอบหลักของเรื่องของความปลอดภัยของอาคารเนี่ยมันมีอยู่4องค์ประกอบนะองค์ประกอบแรกคือเรื่องของ
ครับ
กฎระเบียบกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้เป็นประการที่1ประการที่2คือเรื่องของผู้ปฏิบัติผู้ที่ควบคุมซึ่งก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่จะต้องดูแลเป็นผู้กำกับการใช้กฎหมายนะครับส่วนที่3คือเรื่องของ
ครับ
วิศวกรสถาปนิกผู้ออกแบบ
ครับ
และส่วนที่ 4 ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของเจ้าของอาคารนะครับผมคิดว่าใน 4 ส่วนเนี่ยถ้าทุกฝ่ายทำหน้าที่นะฮะในส่วนของกฎหมายเนี่ยกรมโยธาก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยนะเพื่อรองรับกับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงนะภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลงนะกฎระเบียบก็ให้มีความเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยหลีกเลี่ยงหรือปฏิบัติไม่ตรงตามกฎหมายนะครับอันนี้เราก็ดำเนินการอยู่มีการแก้กฎกระทรวงปรับปรุงกฎกระทรวงหลายฉบับมากนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะเรียนในรายละเอียดต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเรื่องความรับผิดชอบของวิศวกรผู้ออกแบบหรือสถาปนิกผู้ออกแบบและเจ้าของอาคารเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดปัญหาที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือว่า ขออนุญาตแบบหนึ่งแต่ว่าไปก่อสร้างเองอาจจะไม่ตรงตามแบบ
สร้างไม่ตรงแบบลดคุณภาพลดสเปค
ไม่ตรงแบบครับก็ทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นดังที่เป็นข่าวที่ผ่านมานะครับ
ครับแสดงว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าของอาคารหรือว่าผู้ควบคุมงานเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็มีบทลงโทษหากเกิดเหตุใดๆขึ้นมาเนี่ยมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกว่ากฎหมายจำเป็นต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้
ครับ ครับใช่ฮะคือจริงแล้วเนี่ยตัวถามว่า ตามพรบควบคุมอาคารเนี่ยมีกฎกระทรวงหลายฉบับนะฮะที่กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้เกี่ยวข้องของอาคารตั้งแต่เจ้าของอาคาร
ครับ ครับ
ผู้ดำเนินการหรือผู้รับเหมานะครับผู้ควบคุมงานนะครับ แล้วก็วิศวกรผู้ออกแบบเนี่ยเรามี
ครับ
กำหนด หน้าที่ไว้แล้วแต่เนื่องจากว่าตัวกฎกระทรวงที่ออกแบบเนี่ย ที่ออกไว้เนี่ยอาจจะ หลายปีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ ตัว บางครั้งก็กำหนดอำนาจหน้าที่ไว้แต่ว่าวิธีปฏิบัตินี่ไม่ชัดเจนหรือบทลงโทษไม่ชัดเจนตอนนี้กรมกำลังพิจารณาว่าจากเหตุที่ผ่านมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่นำเรียนว่าเกิดขึ้นจากความไม่รับผิดชอบของ
อืม
เจ้าของอาคารหรือวิศวกรผู้ออกแบบนั่นคือก่อสร้างที่ผิดไปจากแบบเราก็จะกำหนดในเรื่องของ
ครับ
หน้าที่วิธีปฏิบัติรวมถึงบทลงโทษเนี่ยให้มีความรุนแรงขึ้นเพื่อให้ป้องปรามไม่ให้เกิด เจตนาที่จะ
กรณีแบบเดิมๆขึ้นมาอีก
ครับหลีกเลี่ยงการกฎหมายนะครับก็จะพยายามดู
ครับเมื่อสักครู่ท่านพูดเรื่องของว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการก่อสร้างรวมถึงสถานการณ์อย่างเช่นเรื่องปัญหาแผ่นดินไหวซึ่งเข้ามาอยู่ในการรับรู้ของคนไทยมากขึ้นในแง่ของกฎหมายที่จะรองรับทั้งเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงเพื่อจะทำให้ปลอดภัยจากกรณีแผ่นดินไหวแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยกฎหมายของทางกรมโยธาธิการและผังเมืองมีการเตรียมรับเรื่องเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับ ครับจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่เชียงรายนะฮะ
ครับ
เราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่เคยเกิดขึ้นนะแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในบ้านเรานะครับแล้วก็ผมคิดว่า แนวโน้มมันอาจจะเกิดขึ้นอีกนั้นเพราะนั้นในส่วนของกรมเองก็ต้องมาทบทวนว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเรื่องของกฎหมายเนี่ยมีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะก็เรียนว่า เรามีกฎกระทรวง ตามพรบควบคุมอาคารนะที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวเนี่ย2ฉบับนะ
ครับ
กฎกระทรวงปี 50 เนี่ย กำหนดไว้ว่าอาคารขนาดใหญ่อาคารชุมนุมคนอาคารที่มีผลกระทบต่อ ชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนี่ย หลังปี 50 อาคารพวกนี้จะต้องออกแบบ ป้องกันแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
แล้วเรามีกฎกระทรวงปี 55 ซึ่ง จะเป็นกฎกระทรวงที่อำนวยความสะดวกให้อาคารที่ก่อสร้างก่อนปี 50 เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขดัดแปลงอาคารให้ป้องกันแผ่นดินไหวได้แต่ว่าเราไม่ได้บังคับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ก็มีพอหลังจากเหตุการณ์วันที่ 5 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยกรมก็มาทบทวนว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยเราก็ควรจะต้องให้เจ้าของอาคารขนาดใหญ่ที่ก่อสร้างก่อนปี 50 เนี่ย จะต้องตรวจสอบอาคารของตัวเองนะต้องมีวิศวกรที่เป็นระดับวุฒิวิศวกรที่มีความรู้ความชำนาญเข้าไปตรวจว่าโครงสร้างที่อาคารที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถรองรับแผ่นดินไหวได้หรือไม่นะ
ครับต้องตรวจทุกตึกที่สร้างก่อนปี 50
ถ้าไม่ ต้องตรวจครับก็อันนี้เราแนวความคิดคือต้องบอกต้องตรวจทุกตึกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไม่มีกฎหมายที่จะบังคับให้
ฮะ ครับ ใช่แล้วถ้าไม่ตรวจคนที่อยู่รอบตึกก็หวั่นใจว่าเอ๊ะวันไหนวันดีคืนดีจะเกิดอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับผมก็อันนี้ก็ไปตรวจถ้าเห็นว่าเช็คแล้วมีความมั่นคงแข็งแรงดีก็โอเคไม่เป็นไรท่านทำหนังสือรับรองมาที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับ ครับ ครับ
รายงานผลตรวจสอบมาแต่ว่าถ้า มาเช็ครายการคำนวณแล้วปรากฏว่ามันรับแผ่นดินไหวไม่ได้อันนี้ก็ต้องบังคับให้เจ้าของอาคาร
ต้องแก้ไขกันละ
ต้องปรับปรุงครับอันนี้กำลังยกร่างกฎกระทรวงอยู่ครับ
ครับเมื่อสักครู่ เราคุยกันนอกรายการท่านอธิบดีบอกด้วยว่าเรื่องของการตรวจอาคารเนี่ยรวมไปถึงการตรวจอาคารภาครัฐด้วยที่จะนำร่องให้เป็นตัวอย่างเลย
ใช่ครับเรียนว่าอาคารขนาดใหญ่ที่เข้าข่ายจะต้องตรวจสอบอาคารนะฮะเป็นอาคารภาครัฐประมาณ
ครับ ครับ
1,500 อาคารนะครับซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยกรมโยธาก็
ฮะ
ทำหนังสือไปทาง หน่วยงานที่เป็นเจ้าของอาคารทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าท่านพร้อมที่จะตรวจไหมถ้าท่านมีวิศวกรมีสถาปนิกที่ สามารถตรวจสอบได้ก็ดำเนินการเองถ้าไม่ได้ก็ร้องขอมาที่กรมซึ่งส่วนที่ร้องขอมาที่กรมเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ500กว่าอาคาร
ครับ
นะในทุกๆปีเราก็จะตรวจทุกปีนะครับส่วนอีกประมาณ1,000 อาคารเนี่ยก็ หน่วยราชการที่เป็นเจ้าของอาคารเขาตรวจเองครับ
ครับสมมุติเจ้าของอาคารอยากจะขอข้อมูลว่าเขาต้องทำอะไรบ้างหลักการปฏิบัติหรือว่าคนที่อยู่รอบอาคารสูงและอยากจะรู้ว่าเขามีความปลอดภัยจากสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้แค่ไหน
นะครับ อ๋อฮะ ครับ ก็ในส่วนที่เป็นอาคารของเอกชนนะครับที่เป็นอาคารขนาดใหญ่ในทั่วประเทศมีประมาณ
ครับ
20,000 อาคารซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยกฎกระทรวงเนี่ยทุกอาคารจะต้อง ตรวจสอบอาคารโดยเรามี เอกชนที่มาจดทะเบียนเป็นผู้ตรวจอาคารของเราเนี่ยเยอะมากแล้วเอกชนพวกนี้ก็จะไปทำหน้าที่ตรวจสอบอาคารให้กับเอกชนเจ้าของอาคารนะครับก็ตรงนี้เป็นกฎหมายที่จะต้องทำอยู่แล้วครับนะเป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคารต้องตรวจทุกปีครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้อง
ครับ อืม ครับ
เรียกว่าต้องมี ผลการตรวจแล้วก็ไปยื่นที่ท้องถิ่นแล้วก็จะท้องถิ่นก็จะออกใบรับรองการตรวจให้ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่
ครับซึ่ง ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสามารถจะมาขอกับทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ตลอดเวลา
ได้ครับได้ครับ คือถ้าในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาคารนะครับเราก็ถ้าอยู่ในกทมก็มาที่กรมโยธาธิการและผังเมืองที่ถนนพระราม
ครับ
6นะติดกับโรงกรองน้ำสามเสนนะครับ
ครับ
ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับส่วนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็ไปติดต่อนะครับรวมถึงขณะนี้เองเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเองเรามีศูนย์ดำรงธรรมซึ่ง
ครับ
รับ เป็นหน่วยเหมือนกับ one stop service นะดูแลพี่น้องประชาชนทุกเรื่องในเรื่องของการร้องเรียนหรือการ ติดขัดของการติดต่อราชการท่านไปใช้บริการที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ทุกแห่งครับทั่วประเทศครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยทีเดียว ครับเราปิดท้ายวันนี้ด้วยคำถามที่อยากจะให้ท่านได้พูดถึงเรื่องของแนวทางการพัฒนาเมืองซึ่งเกี่ยวข้องกับผังเมือง
ครับ
นะฮะว่าณวันนี้ประเทศไทยก็เจริญก้าวหน้าไปมากแนวทางในการวางผังเมืองของประเทศนับจากนี้นี่ท่านอธิบดีมองยังไงบ้าง
ครับผมคิดว่าเรื่องผังเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นของประเทศที่ผ่านมาเราก็วางผังไปประมาณสัก400ผังทั่วประเทศนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องของ
ครับ
ผังเมืองเนี่ยหมดอายุเพราะว่าการออกกฎกระทรวงเนี่ยแต่ละ ผังเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะครับ ขณะนี้เนี่ยทางกรมได้ทำเรื่องขอแก้ไขพรบผังเมืองในเรื่องของ อายุของผังนะฮะก็แนวโน้มก็คิดว่าเราเสนอว่าตัวผังเมืองเนี่ย ควรจะไม่มี อายุบังคับแต่ว่าสามารถที่จะแก้ไขได้ตลอดเวลาซึ่งขณะนี้เนี่ยร่างดังกล่าวอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ซึ่ง
ครับ
ถ้าตรงนี้ออกมาก็คงจะช่วยให้ตัวผังเมืองที่เราดำเนินการ400กว่าผังเนี่ยกลับมามีผลบังคับใช้ต่อไปเราก็เน้นว่าในตัวแต่ละผังเมืองเนี่ยซึ่งก็จะครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างนะครับเราก็มาดูว่าพื้นที่ไหนนี่ควรจะต้องพัฒนาเราก็ไปออกแบบเป็นผังพื้นที่เฉพาะในผังพื้นที่เฉพาะก็เหมือนกับเป็น master plan ของการพัฒนาพื้นที่นะฮะเพราะนั้นต่อไปหน่วยงานไหนที่จะ ทำการก่อสร้างอะไรก็ต้องมาดู master plan ตรงนี้นะครับรวมถึงกรมเองถ้าไม่มีเจ้าภาพตรงไหนเราก็จะไปช่วยสนับสนุนท้องถิ่นในการพัฒนานะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าในต่างประเทศเขาก็มีตัว
ครับ
master plan ที่เป็นผังพื้นที่เฉพาะเนี่ยอยู่แล้วครับ
ครับ แนวทางผังเมืองอย่างที่ท่านบอกไปน่าจะสอดรับกับทิศทางการเติบโตของประเทศในแง่ของการกระจายตัวของเมืองมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับ
ครับผมครับครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นคือการชี้แจงของทางท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองคุณมณฑลสุดประเสริฐนะครับต่อเรื่องของแนวทางการก่อสร้างอาคารสูงแล้วก็นโยบายผังเมืองซึ่งจะมีผลกับการพัฒนาประเทศในอนาคตด้วยและหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วครับช่วงนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ